สวัสดีครับผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะครับ EP นี้เรายังอยู่ในเรื่องของ Logic Gate นะครับ EP นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ XNOR Gate นะครับ โอเคนะครับ ตัว XNOR นะครับ XNOR ก็คือใช้ตัว AND Gate NOR Gate แล้วก็ OR Gate แล้วครับ ก็ใส่ not เข้าไปนะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับใช้ AND gate ตัว XOR ใช้ AND NOR แล้วก็ OR นะครับ เราก็เพิ่มแค่ not gate เข้าไปแค่ตัวเดียวนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัว XNOR gate แล้วนะครับคำตอบที่ได้มันก็จะกลับกันใช่ไหมครับ ตัวนั้นจะเป็น 0110 ใช่ไหมครับ พอใส่ค่า not gate เข้าไปก็จะได้เป็น 1001 นะครับ โอเคนะครับ ในตัวอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มี AND gate 1 ตัว NOR gate 1 ตัว แล้วก็ not gate เข้าไปนะครับ เพื่อให้ค่าของคำตอบมันกลับค่ากันนะครับ โอเคนะครับ ผมจะทำการเคลียร์หน้าจอก่อน เคลียร์หน้าจอออกให้หมดแล้วก็ปิดคำสั่งปิดออกก่อนนะครับ ผมก็จะสร้างฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันตัว ชื่อว่าฟังก์ชัน h not นะครับ เป็นฟังก์ชัน not นะครับ รับค่า input นะครับ ที่เป็น x not input x not มาจากไหนใช่ไหมครับเนี่ยใส่ค่าเข้าไปก่อนนะครับ น้ำหนักของมันก็เป็น w ใช่ไหมครับ np นะครับ dot array นะครับ เท่ากับ 1 แล้วก็ b เท่ากับ -1 ครับ แล้วก็ a ก็เท่ากับ np dot x x not นะครับ กับตัว w นะครับ ได้เท่าไหร่ก็บวก b เข้าไปนะครับ หรือบวกไป add เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ return ค่านะครับ ถ้า a มากกว่า 0 นะครับ a ตัวนี้เป็น a เล็กนะครับ ก็ให้มันเป็นตัวแปรแบบ integer นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปสร้างตัวแปร x not ขึ้นมานะครับ เป็น input x not นะครับ x not เกิดจาก เอาค่าตัวแปรที่เป็นแบบ array นะครับ ของ ตัวนี้ เป็นของตัว XXOR นะครับ คือตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปของ reshape นะครับ ก็คือ เปลี่ยนค่ามันใหม่นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ 4 แถวนะครับ คอลัมน์นะครับ โอเคเนาะ เซฟไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วผมจะลองพิมพ์ ค่ามาดูนะครับว่า เจ้าตัวค่า x not เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องเลือกใช้ฟังก์ชันก่อน ผมก็ตั้งชื่อฟังก์ชันว่า xx not นะครับ ขอฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า has ใช่ไหมครับ has not ใส่ตัวแปร x not เข้าไป โอเคนะครับ ผมก็จะพิมพ์ตัวนี้ออกมาดูนะครับ เซฟหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรันดูนะครับ คำตอบที่ได้เป็น 000 นะครับ ลองพิมพ์ตัว x not สิ x not มีค่าเท่าไหร่ พิมพ์ตัวนี้นะครับมาดู ก่อนที่มันจะเข้าฟังก์ชันนะครับ ว่าก่อนที่มันจะเข้าฟังก์ชันนะครับ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันมีค่าเท่ากับ 0110 ใช่ไหมครับ หลังจากมันเข้าฟังก์ชันแล้วมันต้องได้ค่า 1001 ใช่ไหมครับ โอเคนะ คือก่อนที่มันจะเข้าฟังก์ชันnot นะครับ เข้าตัว not gate นะครับ มันมีค่าเท่ากับ 0110 ใช่ไหมครับ แล้วเวลามันเข้าไปแล้ว มันต้องได้ค่าเท่ากับ 1001 นะครับ นี่ใช่ 1001 ใช่ไหมครับ ตอนมันมาอยู่ที่เป็น output ออกมาจาก OR gate นะมันจะได้เท่ากับ 0110 0110 ใช่ไหมครับ พอมันเข้า not gate ไปแล้วมันออกมา มันก็จะเปลี่ยนค่าเป็น 1001 นะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าค่าที่มันได้นะครับ มันไม่ตรงนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์อีกตัวหนึ่งออกมาดูนะครับ หลังจากมันออกมาแล้วมันต้องเป็น x ใช่ไหมครับ x 2 ตัว เซฟนะครับ อันนี้คือ ยังไม่เข้านะครับ อันนี้เข้าไปแล้วนะครับ ตัวยังไม่เข้าก็เป็น 0 1 1 0 ใช่ไหมครับ พอเข้าไปแล้วก็กลายเป็น 0 0 0 นะครับ เราต้องมาไล่ดูว่ามันมีฟังก์ชันไหนผิดนะครับ เจ้าตัวฟังก์ชันของ not gate เนี่ยนะครับ not gate เองนะครับ ถ้าค่าที่มันเป็น0อยู่นะครับ input ของมันนะครับ ถ้ามันเป็น0อยู่ ก็คงค่า0ไว้นะครับ แต่ถ้ามันเป็น1เห็นไหมครับ เราต้องทำการเปลี่ยนให้มันเป็นลบ1ก่อนนะครับ เพื่อให้อัลกอริทึมมันทำงานนะครับ โอเคนะครับ เพราะนั้นเราต้องมาแก้ไขในตัวโค้ดเรานะครับ ผมก็จะทำการ ก่อนที่มันจะนำเข้านะครับ ผมก็จะทำการ for loop ก่อนนะครับ for loop ผมต้อง for loop ก่อน ก็ for x นะครับ ให้ตัว x not เนี่ยนะครับ x not ตัวนี้ก็คือ เป็นตัวที่มันออกจาก OR gate นะครับ เดี๋ยวมาดูรูปกัน นี่มันออกจากนี่มานะครับ มันออกจากนี้มาแล้วมันกำลังจะเข้า not gate ใช่ไหมครับ มันออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะเข้า not gate มันคือค่านี้ใช่ไหมครับ ออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะเข้า not gate ผมก็จัดข้อมูลให้มันอยู่ในรูปของ4แถว1คอลัมน์นะครับ ออกมาจาก OR gate แล้วกำลังจะเข้า not gate ใช่ไหมครับ ผมก็ทำการให้มันเปลี่ยนค่าก่อนนะครับ พูดง่ายๆก็คือ input ชุดนี้นะครับ มันมีค่า เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 0110 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นผมต้องก่อนที่มันจะเข้า not gate นะผมต้องทำการแปลงค่าเจ้าตัวเลข1ให้มันเป็นลบ1ก่อนนะครับ วิธีแปลงค่าผมก็จะเอาค่าที่ออกมาจาก OR gate นะครับ ผมใส่ตัวนี้เป็น OR gate ดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายๆ ตัวนี้เป็น x x x OR ตัวที่ 4 ก็แล้วกันนะครับ ออกมาจาก OR gate แล้วนะครับทำการปรับค่าให้มันอยู่ในรูปของ4แถว 1 คอลัมน์นะครับ เก็บค่าไว้ในตัวแปร x ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็ทำการหาว่า if ถ้า x เนี่ยนะครับ มันเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ x มันเท่ากับ 1 นะครับ x มันเท่ากับ 1 ให้ x นะครับ มีค่าเท่ากับลบ1นะครับ โอเคนะครับ ให้มันเท่ากับลบ1เสร็จแล้วผมค่อยเลือกใช้ฟังก์ชันนะครับ แล้วผมก็เลือกใช้ฟังก์ชันเจ้าตัว x not นะครับ ฟังก์ชัน x not ขึ้นมา ฟังก์ชัน x not ผมก็จะรับค่า x เข้ามานะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเวลาผมปริ้นผมก็จะปริ้นแค่ตัวนี้ออกมา นี่ปริ้นแค่ x not ออกมานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ ตัวนี้ก็คือ อันนี้ออกมาจาก OR ใช่ไหมครับ ออกมาจาก OR แล้ว อันนี้ก็คือออกมาจาก not gate นะครับ ออกมาจาก ดูซิคำตอบที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้องเป็น x x not เลย อันนี้ต้องเป็น not นะครับ อันนี้ต้องเป็น not โอเคนะครับ สรุปก็คือเจ้าตัวบรรทัดที่ 71 นี้ก็คือเป็น ค่าที่มันออกมาจาก OR gate นะครับ ซึ่งค่าที่มันได้มันจะมีค่าเท่ากับ 1 มีค่าเท่ากับ 0110 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ ให้มันวนลูปหาว่า ก่อนที่มันจะเข้า not นี่นะครับ not gate ค่าไหนที่มันเป็น 1 นะครับ ก็ให้มันสลับค่าเป็นลบ1นะครับ เพื่อให้อัลกอริทึมมันสมบูรณ์นะครับ เสร็จแล้ว ได้ค่าเท่าไหร่ก็เก็บไว้ใน x ใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ตัวแปร x เข้าไปนะครับ ในฟังก์ชัน head underscore not นะครับ แล้วก็เก็บค่าไว้ใน x not นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะปริ้นค่ามาดูนะครับ ว่าคำตอบที่ได้มันถูกต้องไหมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็รันไปเลยนะครับ คำตอบที่ได้ก็ เป็นนี่แหละครับ เป็น 0 แสดงว่ามันมีค่าเดียว งั้นผมก็จะเอา บรรทัดนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มาใส่ในนี้ดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็เอาเจ้าตัวบรรทัดนี้นะครับ มารันไว้ในนี้ เซฟใหม่นะครับ พวกนี้ลบทิ้งไป บันทึกค่าแล้วก็เซฟอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 0110 อันนี้มันต้องเป็น 1001 โอเค ผิดตรงไหนนี่ โอเคนะครับ ตัวที่ผิดก็คือตัว bias ของตัว not นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 1 นะครับ เป็น 1 เพราะว่าตัว not นะครับ ตัว bias เป็น 1 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะรันโค้ดใหม่นะครับ ผมก็จะเคลียร์ก่อน เคลียร์หน้าจอก่อน แล้วก็รันไปหนึ่งครั้งนะครับคำตอบที่ได้ก็เป็น 1001 ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับคำตอบที่ได้ก็เป็น 1001 ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ นี่คำตอบที่ได้ก็เป็น 1001 นะครับEP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ EP ต่อไป EP ที่ 7 นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้ของ Perceptron นะครับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ